วันนี้เป็นวันดี เป็นวันมงคลอย่างยิ่ง วันที่สิบ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่สิบ คือบารมีสิบทัศเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ในวันนี้ ขออนุโมทนาบุญกุศล เจ้าสัวธนอาจพร้อมก็ด้วยแม่นา ด็อกเตอร์มน ลูกจุ้ย แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาทุกผู้ทุกคน ที่ดังได้ตั้งจิตตั้งใจสร้างพระประธาน องค์ใหญ่ถวายพระพุทธชินราช พระพุทธเจ้าปางเปิดโลก <coughs> ถวายแด่พระสงฆ์ทุกวัดทุกวา ที่ใกล้ที่ไกลประเทศไทยประเทศลาว ประเทศเมียนมา แล้วก็ถวายไปทุกที่ทุกแห่ง เราพระครูบาบุญชุ่ม รู้สึกปีติ ยินดี อิ่มอกอิ่มใจที่สุด ไม่เคยเห็น ใครมาแจกมาถวายพระมากขนาดนี้ มาถวายแจกทาน เพื่อเป็นที่ไหว้กราบสักการะบูชาแก่เหล่ามนุษย์ <coughs> และเทวดาทั้งหลาย เทพพรหมทุกชั้น ก็มาอนุโมทนาร่วมบุญกับพวกเรา